ประเทศไทยกำลังเข้าสู่ฤดูหนาว กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ เรื่องการเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทย พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเริ่มในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม โดยจะเริ่มมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หลังจากนั้นอากาศเย็นจะขยายพื้นที่ครอบคลุมบริเวณภาคกลาง และภาคตะวันออก โดยอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบน จะลดลงต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส ซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไป และลมชั้นบนที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพัน ถึง สามพันห้าร้อย เมตร ได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออก ส่วนลมชั้นบนที่ระดับความสูงประมาณ ห้าพัน เมตรขึ้นไป ได้เปลี่ยนเป็นฝ่ายตะวันตก ประกอบกับปริมาณและการกระจายของฝน บริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยในปีนี้ และจะสิ้นสุดประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างไรก็ตาม ในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูหนาว บริเวณประเทศไทยตอนบนจะยังคงมีฝนตกได้ในบางพื้นที่ สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนและธันวาคมค่ะ